ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่เดินทางมากับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีน้ำตกสำหรับวันนี้ขบวน
เก้าศูนย์เก้า ครับวันนี้ ตู้นอนเป็น จี อาร์ ครับ ของแรครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังด้วยนะครับอีกสักครู่ทางสถานีจะเคลื่อนตัวรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งไปเก็บในย่านสถานีนะครับโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองด้วยนะครับ
นี่ครับของแรครับของแร ตู้เหมาครับ
ขบวนรถเข้าสู่สถานีเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถด่วนขบวนที่แปดสี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เดินทาง